มาเริ่มต้นนะครับ ขยายพันธุ์หอมบั่วเลยกันครับเพื่อนๆครับ วิธีก็ง่ายๆนะครับ อันนี้มี 3 ต้น ดึงออกมาเลยครับ เนี่ยดูว่าถ้ามันติดกันเยอะนะครับ เราจะเอาออกหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ แต่ยังไงก็ไม่ตายครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ นี่ สวัสดีครับเพื่อนๆผู้มีหัวใจรักการเกษตรทุกท่านครับ คลิปนี้พบกันอีกแล้วครับกับผู้จัดการหัวใจเกษตร คลิปนี้ผู้จัดการหัวใจเกษตรจะพาเพื่อนๆนะครับ มารู้จักกับ ผักชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีความมหัศจรรย์มากเลยนะครับ ด้านหลังผมคือ ผักหอมนะครับ หอมแบ่งหรือหอมบั่วเลยนะครับ มีความมหัศจรรย์ยังไงนะครับ ก็คือว่า สามารถที่จะแบ่งแยกออกไปปลูกขยายพันธุ์นะครับ ได้เรื่อยๆนะครับ โดยไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เพราะคุณสมบัติของหอมแบ่งหอมเลยก็คือ เป็นหอมที่ไม่ลงหัวนะครับ แล้วก็ไม่มีการเหี่ยวแห้งเหมือนหอมแดงนะครับ หอมชนิดนี้นะครับ สามารถที่จะขยายพันธุ์ให้นะครับ มีจำนวนมากออกไปได้เรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ไปชมกันได้เลยครับ ไปชมนะครับเพื่อนๆ กระถางนี้นะครับ หอมบั่วเลยนะครับ เป็นหอมบั่วเลยนะครับ หรือหอมแบ่งที่มีลักษณะ พร้อมที่จะนำไปขยายพันธุ์นะครับ เพื่อนๆครับมีวิธีการสังเกตอย่างไร เพื่อนๆดูสีนะครับ สีของต้น หอมนะครับ จะมีลักษณะออกสีส้มๆนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ลำต้นของเขาเนี่ยนะครับ ขยายออกมา ชัดเจนแล้วนะครับ ก็คือสามารถที่จะแบ่งแยกได้ง่าย ๆนะครับ เนี่ยฮะ จะเป็นเขาเรียกว่าต้นของใครต้นของมันเลยนะครับ อย่างเช่น3ต้นอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆครับ3ต้น อันนี้4ต้นนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ3คือเราจะแบ่งได้ง่ายนะครับ อายุของหอมบั่วเลยนะครับ ที่หลังจากที่เราแบ่งแยกไปแล้วนะครับ พร้อมนะครับที่จะนำไปปลูกนะครับ ลงกระถางใหม่นะครับ ก็อยู่เฉลี่ยอยู่ประมาณ 2 เดือนนะครับ เพื่อนๆครับ คือถ้าเราเอาต้นอ่อนไปขยายเนี่ยนะครับ ลักษณะของต้นเขาเนี่ยนะครับ มันจะยังไม่มีความชัดเจนว่าเราจะเอาส่วนไหนไปขยายนะครับ เราก็มีวิธีการดูจาก ลำต้นของเขาที่เป็นสีส้มๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหนึ่งกระถางนะครับ เพื่อนๆ กระถางนี้จะยังออกเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวแล้วก็ เปลือกของเขาเนี่ยครับ เนี่ยฮะยังไม่มีสีส้มเลยนะครับ เพราะว่าอายุเนี่ยยังไม่ครบครับ นี่น่าประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ หลังจากที่แบ่งแยกออกไปแล้วเนี่ยเดือนหนึ่ง นะครับ เนี่ยครับ กออื่นก็เหมือนกันนะครับเพื่อนสังเกตนะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับยังไม่ ยังไม่เหมาะนะครับสำหรับที่จะนำไปแยกเพราะว่าเหตุผลก็คือว่า ต้นยังอ่อนครับเวลาเราถอนเนี่ยนะครับเวลาเราถอนไปต้นมันจะช้ำ แล้วเราไปปลูกเนี่ยครับมันก็อาจจะ เขาเรียกว่าถ้าไม่ตายแต่ก็อาจจะใช้เวลาในการพักฟื้นนี่นานนะครับ อันนี้ก็เลี้ยงไปอีกนิดนึงนะครับเลี้ยงไปอีกให้ ครบอายุ2เดือนดีที่สุดครับเพื่อนๆครับนี่ครับคือเปรียบเทียบกับตรงนี้ครับ อันนี้เหมาะแล้วครับ เขาจะทนมากเลยถ้าเป็นไซส์แบบนี้นะครับสีส้มๆแบบนี้เราจะทนมากนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะนำหอมบั่วเลยนะครับ ที่พร้อมสำหรับ การนำมาขยายนะครับ ลงปลูกในกระถางนะครับที่เตรียมเอาไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่า มีลักษณะการปลูกอย่างไรนะครับ หอมบั่วเลยที่ผมปลูกอยู่ตรงนี้นะครับ เริ่มต้นจากหอมบั่วเลยแค่7ถุงเท่านั้นเองนะครับ7ถุงก็คือ7ต้นนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยฮะผ่านการปลูกมาแล้วนะครับ แล้วก็ตัด นำไปประกอบอาหารเนี่ยเพื่อสังเกตนะครับพวกนี้ผมตัดนำไปประกอบอาหารนี่หลายรอบแล้วนะครับ ทีนี้วันนี้ผมก็เลยมองว่าอยากจะขยาย นะครับพันธุ์เขาออกไปเรื่อยๆนะครับเผื่อที่จะสามารถ มีพันธุ์หอมบั่วเลย เยอะๆนะครับเผื่อจะได้แบ่งปันเพื่อนๆนะครับที่อยากจะ มีหอมเอาไว้ รับประทานนะครับไว้ทำครัวของตัวเองนะครับเพื่อนๆครับ ลองติดตามรับชมในช่วงต่อไปจะเป็นการนำหอมบั่วเลยลงปลูกในกระถางใหม่ครับ ครับเพื่อนๆครับนี่นะครับก็คือหอมบั่วเลยนะครับที่ผมได้ถอนออกมานะครับ จากกระถางนะครับที่พาชมเมื่อสักครู่นี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับอย่างตรงนี้นะฮะ2นี่ครับนี่ก็ประมาณ2 3นี่ครับ2 3นี่ฮะรากเขาจะเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับ อันนี้ได้เยอะเลยครับเพื่อนๆ จากหอมบั่วเลยเนี่ยแค่ต้นเดียวนะครับ เนี่ยครับออกมาได้เยอะเลย นี่ยกตัวอย่างว่า หอมบั่วเลยที่เราเอาไปปลูกแยกนะครับ1ต้นนะครับสามารถที่จะนำมาปลูกได้อีก1กระถางใหญ่นะครับ กระถางนี้ก็มีทั้งหมด5หลุมผมก็จะแยกออกมา5ต้นนะครับ ก็จะได้อีก5ละ กระถางนี้ก็ได้อีก5นะครับเพื่อนๆเนี่ยนี่อีก5นะครับแล้วก็กระถางโน้นอีกนะครับ เนี่ยฮะถ้าเราขยันนะครับในการขยายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็อาจจะสามารถสร้างเป็นรายได้นะครับเหมือนที่ เขานำไปขายนะครับ กิโลหนึ่งก็ ถ้าเป็นหอมพันธุ์นะครับหอมบั่วเลยเขาก็ขายกันอยู่ที่กิโลละ200 บาทนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูวิธีการแยกหอมบั่วเลยลงกระถางปลูกใหม่นะครับเพื่อนๆครับมาเริ่มต้นนะครับขยายพันธุ์หอมบั่วเลยกันครับเพื่อนๆครับวิธีก็ง่ายๆนะครับ อันนี้มี3ต้น ดึงออกมาเลยครับ เนี่ยดูว่าถ้ามันติดกันเยอะนะครับเราจะเอาออกหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับแต่ยังไงก็ไม่ตายครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ นี่ นี่เราต้นหนึ่ง แฝด แบ่งแยกออกไปเลยครับไม่ต้องกลัวตายนะครับเพื่อนๆไม่ตายครับ พักฟื้นแป๊บเดียว นี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ได้เยอะเลยนี่ หนึ่ง สอง สาม โอ้โหต้นนี้7ต้นเลยนะครับเพื่อนๆขยายจากต้นเดียวได้7ต้น หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก สี่ห้าหกอ้าวปลูกเลย ปลูกก็เนี่ยครับ เพื่อนๆ รากนะครับให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับรากเนี่ยฮะผมก็ปล่อยเลยนะครับ ปล่อยตามนี้เลยนะครับจะดึงรากออกก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้ามันไม่ยาวก็ไม่ต้องเอาออกนะครับราก ส่วนใบนะฮะ เนื่องจากเนี่ยครับเราปลูกเองเราไม่ได้ส่งไปขายนะครับใบไม่ต้องตัดก็ได้ครับหรือจะตัดก็ได้ครับเพื่อนๆไม่มีปัญหานะฮะ อ้าวปลูกเลย ปลูกเลย เพื่อนๆจะได้เห็นนะฮะนี่ ขึ้นง่ายๆอึ๊บ สำหรับเพื่อนๆที่ ปลูกผักใหม่ๆนะครับผมแนะนำให้ปลูกหอมแล้ว ปลูกง่ายเลยครับเพื่อนๆปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ปลูกคนเดียวแป๊บเดียวก็ได้ละ วิธีปลูกไม่ต้องปลูกให้ลึกมากนะครับเพื่อนๆอย่าปลูกให้ลึกมากเราสังเกตดูนะฮะ ตอนเราถอนมาเนี่ยนะครับ ให้มันมาถึงตรงนี้ฮะ คอคอดมันเนี่ยอย่าปลูกลึกมาก อย่าลืมนะครับสังเกตดูสี ของหอมบัวเลยนะครับ เป็นสีส้มแดงนะครับ นั่นคือ เขาเรียกว่ามีอายุครบแล้วนะครับ ก็ราวประมาณ2เดือนนะฮะสีก็จะเป็นแบบนี้แต่ถามว่าถ้าเราไม่มีเวลานำไป ไม่แยกนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเขาก็ไม่ตายนะครับ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะออกดอกแค่นั้นเองเนี่ยอย่างต้นนี้ก็จะออกดอก นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆแป๊บเดียว ถ้าขยันแยกนะครับ 2 เดือนแยกที นะครับเรามี ไม่เยอะแต่เราก็ขยันแยกเราก็จะได้พันธุ์หอมเรา เห็นไหมครับเพื่อนๆครับแป๊บเดียวนะครับเนี่ยได้ 4 กระถางแล้วครับเพื่อนๆครับใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับเราเตรียมดินให้พร้อมนะฮะ เราเตรียมดินให้พร้อมนะครับแล้วก็ไปแบ่งเอาหอมบั่วเลยที่มันอายุครบแล้วแล้วก็มาขยายออก นะครับเนี่ยฮะก็ วันนี้ก็ทำให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับวิธีการดูอายุหอมบั่วเลยที่มีลักษณะพร้อมนะครับ แล้วก็วิธีนำมาขยายแบ่งแยกนะครับ ก็หวังเป็นยิ่งๆนะครับเพื่อนๆครับ ว่าจะมีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆที่ชอบในการปลูกผักนะครับใช้เวลาว่างในการปลูกผักแต่ปลูกผักนะครับที่เป็นผักเศรษฐกิจนะครับอย่างหอมบั่วเลยเนี่ย ขาดไม่ได้นะครับในครัวเรือนนะครับสามารถที่จะปลูกแล้วก็ทำเป็นพืชเศรษฐกิจ ประจำครอบครัวเราก็ได้ด้วยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผู้จัดการหัวใจเกษตรนะครับด้วยการกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามและก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผู้จัดการหัวใจเกษตรสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ